สวัสดีจ้าพี่น้องมาจ้ามารุ่น น้อยวันที่ยี่สิบเก้ากันจ้ะพี่น้อง กาชาดเพิ่นออกเก้าสองสองหาสองเนาะจ้ะเนาะกาชาดออกหาสองเก้าสองสองว่าสั่นอันนี้ไปเข้าอยู่กาชาดเพิ่นเด้อจ้ะเด้อ เพิ่นออกเก้าสองสองเฉพาะจิตเก้าหกเก้ากับสองสามสองสามของปกติไปเข้าอยู่เฉพาะจิตจ้ะสองสามตรงนี้ได้กินขนมเต็มๆเนาะจ้ะเนาะ ห้าหนึ่งสี่พิเศษห้าหนึ่งสี่เจ็ดห้า น่าจะออกหนึ่งหายเฮาเนาะพี่น้องเนาะยังเป็นหาหนึ่งสี่อยู่ แม่มลาดจัดไว้บอถือ ปปกติสี่สองเจ็ดกับสองหนึ่งวัสันพี่น้องสองเจ็ด แล้วที่เป็นอันที่สองในให้เฮานี่เนาะนี่เนาะนี่ปกตินี่ของแม่มลาดเป็นสองสี่นี่เพิ่นบัดออกสี่สองเจ็ดวัสันสองหนึ่ง จุดนี้ได้กินขนมเต็มๆนะจะเป็นตัวกลับจ้ะ เพิ่นออกสองหนึ่งของแม่เราเป็น หนึ่งสองพันนะ ศูนย์บ่มาได้อจะเด้อศูนย์นี่บ่มาเขาแถววิ่งรูทที่สอง เขาสองสองของกาชาด วี พี หกซีซีกับหนึ่งซี ซีซีก็เป็นตัวนี้ได้อจะเด้อเขา วี ไอ พี เพิ่น เขาอยู่ วี ไอ พี ตรงนี้ ศูนย์นี่บ่มาเลยพี่น้องแนมเบิ่งศูนย์ดับ บ่มาเลยแม่มรัดชอบมากศูนย์นะเอา จัดไปพี่น้อง อันพี่น้องชมมัน เล่าวสตาร์เป็นเข้าไปชมแล้วจะเด้อแม่เวลาเอาเล่าวสตาร์ลงไว้ให้อันนี้ของวันที่ยี่สิบแปดเด้อจะเด้อสำหรับพี่น้อง พี่น้องมาเบิ่งฮานอยแล้วก็อยากเบิ่งเล่าวสตาร์กะเข้าไปชมเบิ่ง เพิ่นจะออก บ่ายสามเนาะจะเนาะสิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีว่าซั่น ของวันที่ยี่สิบแปดนี่เพิ่นออกพี่น้อง งามคักศูนย์สี่แปดหกศูนย์ว่าสั่น ศูนย์สี่ล่าง ของแม่มิลาสูตรคำนวณบนเป็นที่ศูนย์อันนี้ล่างเขาเด้อแต่เด้อแต่เขาตัวกลับนี่สำหรับนี่เล่าสตาเนาะแต่เนาะ เขาวิ่งรูดที่สี่เขาวิ่งรูดที่แปดอันนี้หกศูนย์ก็เป็นตัวนี้แม่พี่น้องเบิ่งแน่ เลขเข่าบนเข่าล่างเนาะแต่เนาะตรงนี้เข่าบนเข่าล่างแม่มิลาละ สะออนสะออนผู้ได้สามตัวอีกตั้งหากเด้อแต่เด้อพี่น้องทั้งกรุงเทพเฮานี่เพิ่นที่จัดตรงนี้ เพิ่นที่หมุนอยู่ในนี่ล่ะพี่น้อง เพิ่นละได้ซุมือละสามตัวนี่เล่าสตาร์บ่ายสามคือบ่ายสามสี่สิบห้านาทีเด้อแต่เด้อ เอาเอามาลุ้นต่อของฮานอยจากพี่น้องแม่ลาซื้อบ่เป็นจักอย่างดอก ปึกเนาะแต่เนาะจากไปซีน้อยกับไปซีน้อยจากไปกระชาติน้ำกับไปกระชาติจ้ะหลักสิบหลักหน่วยหลักสิบหลักหน่วยหลักสิบได้ห้าได้ศูนย์ได้เจ็ด หลักหน่วยได้หกได้แปดได้หนึ่งศูนย์ดับแล้วแต่เด้อศูนย์ดับแต่ชอบส่วนตัวซื่อๆ มันต้องมาล่ะพี่น้องมันออกซีซีนะ ห้าหก ห้าหนึ่งเนาะจัดตัวเก้าเนี่ยมันมักออกหก ศูนย์หกศูนย์แปดเนี่ยเวลาจัดไว้ให้ซี่คู่ซ้ำนี่แล้วจะเด้อ อันนี้ไปได้ซีน้อยอยากไปซีน้อยก็ไปซีน้อย อันนี้คำนวณมาจากเลขออกปกติจ้ะเอาไว้รุ่นตรงนี้ได้กินขนมทุกวันตรงนี้วิ่งรูดจะวิ่งรูด เอาปกติก่อน ปกติหลักสิบได้เก้าได้สองได้สามวัสันได้เก้าได้สองได้สาม หลักหน่วยได้ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ด จุดนี้ บ่พลาดหรอกพี่น้อง เอาตัวแถมจ้ะ นี่คำนวณจากเลขออกบนหลักสิบได้เก้าได้หนึ่งได้สอง ชนอยู่ที่เก้าเก้าหนึ่งสอง แต่ว่าเอาไปวิ่งรูดตัวอื่นได้มือนี่เพราะว่าชนหลาย หลักหน่วยหกเจ็ดแปด หกเจ็ดแปดว่าสั่นอันนี้เป็นหลักหน่วยของคำนวณมาจากเลขปกติไปได้ซีน้อยอยากไปน้อยได้ก็ไปได้แต่ได้อยากไปจากปกติและ วี ไอ พี ก็ได้ เอาวิ่งรูดจะวิ่งรูดอยู่ที่ แต่ที่จริงแม่ไม่ราจะเอาวิ่งรูดตัวนี้แล้วแต่เด้อจะเอาตัวนี้มาเป็นหลักวิ่งรูดอยู่ แต่ว่ามื้อนี้ที่จัดตรงนี้ มันที่มาบ่หากับหกนี่ แต่ว่าเก่านี่บ่ชนหลายเก่ามันชนทำนี่แล้วแต่เด้อ ก็เลยบ่ได้เอามาลงไว้นี่พี่น้องอยากวิ่งรูดที่เก้ากะวิ่งรูดเพราะว่าจุดนี้เข้าทุกวันปังทุกมื้อละจุดนี้เนาะจ้ะเนาะ พี่น้องเบิ่งคลิปแม่มิลามานานๆก็สิเข้าใจในสูตรเนาะจ้ะเนาะผู้มีสูตรเป็นของตัวเองก็จัดคือเก่า จัดหนักจัดเต็มจัดก่อนแม่มิลาลงคลิปให้คุณแล้ว แต่ว่าแม่มิลาซื้อบ่เป็นนะจ้ะเด้อ วิ่งรูดอยู่ที่ห้ากับหกว่าสั่นมันชนหลายเอามาไว้วิ่งรูดแต่จริงจุดนี่จุดนี่เอาลงมาไว้ตรงนี้ นะพี่น้องมื้อนี้เฮ็ดแปลกๆว่าสั่นเอา คือแปลกเพราะว่ามันชนหลายพี่น้องห้ากับหกชนหลาย เอาห้าห้าจ้ะเอา ห้าห้าจากเฉพาะจิต เจ็ดเจ็ดจากพิเศษ เจ็ดเจ็ดจากตรงนี้ มีซ้ำนั่นเนาะแต่เนาะเลขเบิร์นพี่น้องตาดีกันแน่มาเด้อแต่เด้อ มีซ้ำนี่จัดให้ซ้ำนี่ล่ะของห้าน้อย สี่โมงครึ่งเนาะพี่น้องเนาะเฉพาะจิตพิเศษปกติ วี ไอ พี อยากไปกาชาดต้องกลับไปกาชาดพี่น้องส้มเล่าสตาร์เป็นกับเขาไปส้มเล่าสตาร์บ่ายสามสี่สิบห้านาทีปังทุกวันเขาบนเขาล่าง ได้กินขนมเต็มเต็มดีใจน้ำพี่น้องทั้งกรุงเทพบ่เฮ็ดหยังจัดแต่สามตัวตรง เพิ่นส่งคลิปมาให้เบิ่งพี่น้องเพิ่นส่งไลน์ไปเบิ่งโอ้ยสะอ่อนเนาะแต่เนาะสะอ่อน ปังว่าฉัน <laughs> จ้าเอาขอบคุณหลายๆที่เขามาชมกดไลค์กดแชร์แม่มิลาแน่จะได้ยุ่มกันไปนานๆเนาะแต่เนาะเห็นคลิปวิวหน่อยแล่นหนีอย่างเดียวเด้แม่มิลาเอาประมาณนี้จ้ารวยๆกันถูกวันสวัสดีจ้ารวยๆจ้า